อะไรกันเนี่ย ทำไมบะหมี่เรากลายเป็นน้ำแข็งแบบนี้เนี่ย ฮะหิมะตก เฮ้ยหิมะตก ว้ายหนาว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 เฮ้ยหนาวขนาดนี้นี่อาบดีกว่า
ใยไหมชวนเล่น เย้
อากาศร้อนประทะอากาศหนาว เสื้อผ้า อากาศร้อน เสื้อผ้า อากาศหนาว
ทำไมถึงหนาวขนาดนี้เนี่ย กวนนี่จะเข้าหน้าร้อนแล้วนะไม่หนาวนี้เนี่ยไม่ไหวไปเอาแจ็คเก็ตก่อนดีกว่า โอ้ใส่แจ็คเก็ตก่อน หนาวหนาว ขอดีขึ้นหน่อย
อาหาร อากาศร้อน อาหาร อากาศหนาว
ต้องกินอะไรร้อนๆซะแล้ว ใส่เครื่องปรุงด้วย สีก็ดูเผ็ดแล้ว ดูสิ เฮ้ยเผ็ดนิดนึงไปเอาน้ำก่อนดีกว่า อะไรกันเนี่ย ทำไมบะหมี่เรากลายเป็นน้ำแข็งแบบนี้เนี่ยแล้วจะกินไงเนี่ยแทะเหรอ บ้าเปล่าเนี่ย
ไอเทมติดตัว อากาศร้อน ไอเทมติดตัว อากาศหนาว
จะออกไปข้างนอกก็ต้องอย่าลืม ถุงมือกับหมวกเฮ้ย อย่าดูสิถุงมือก็น่ารักซะด้วยเนี่ย หลังจากนั้นก็ต้องใส่หมวกกันความหนาว เฮ้ยเสร็จแล้วพอออกไปข้างนอก
ออกจากบ้าน อากาศร้อน ออกจากบ้าน อากาศหนาว
มันหนาวขนาดนี้เนี่ย นี่เราอยู่ประเทศอะไรเนี่ย ฮะหิมะตกเฮ้ยหิมะตก อยากให้มีในไทยมานานแล้วเฮ้ยแต่หนาวมากไปแล้วกลับแล้ว
เครื่องดื่ม อากาศร้อน เครื่องดื่ม อากาศหนาว
หนาวอย่างนี้ต้องดื่มอะไรร้อนๆกินโอวัลตินร้อนๆไปเลย ดีขึ้นหน่อย
นั่งเล่น อากาศร้อน นั่งเล่น อากาศหนาว
หนาวมากต้องผิงไฟ
กิจกรรมยามว่าง อากาศร้อน กิจกรรมยามว่าง อากาศหนาว
มีไฟอย่างนี้ต้องย่างมัชเมลโล่ดีกว่า ได้แล้วนี่ น่ากินเชียว ได้แล้ว มากินกันเลยดีกว่า อร่อย ฟินสุดๆย่างมัชเมลโล่ในช่วงหน้าหนาวเนี่ย
อาบน้ำ อากาศร้อน อาบน้ำ อากาศหนาว
ต้องอาบน้ำอีกแล้วเหรอเนี่ย ว้ายหนาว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  หนาวขนาดนี้ไม่อาบดีกว่า
ชุดนอน อากาศร้อน ชุดนอน อากาศหนาว
ชุดนอนของเราก็มีแต่แขนขายาว ถ้าไปใส่แขนขายาวนะบอกเลยหนาวจริง วันนี้ขอใส่เป็นสีฟ้ากันละกัน
นอนหลับ อากาศร้อน นอนหลับ อากาศหนาว
ไม่ห่มผ้าไม่ได้ ดีขึ้นหน่อย